สวัสดีครับ ผมชื่อนาย สัณหณัฐ อุ้ยเกษมสุข ชั้นม.3/2 เลขที่ 15 วันนี้จะมานำเสนอเว็บที่ผมสร้างครับ ชื่อว่า WW2 Heil Hitler ครับซึ่งเป็นเว็บที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ โดยมีเนื้อหาคือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่ 2 และเหตุการณ์สำคัญในสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ และสองปุ่มนี้คือถ้ากดจะนำไปสู่เนื้อหา ต่อไปถ้ากดปุ่มนี้ก็กลายเป็นแบบทดสอบก่อนเรียน โดยแบบทดสอบก่อนเรียนมีไว้เพื่อวัดความรู้ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้ครับ จะไม่มีการบอกคะแนนในแบบทดสอบก่อนเรียนครับ เมื่อคลิกปุ่มนี้ก็จะพาไปสู่เนื้อหา ในเนื้อหาก็จะมีสารบัญแบบนี้ครับ เมื่อกดเข้าไปก็จะเข้าไปสู่เนื้อหา หน้านี้เป็นเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ครับ เมื่อกดปุ่มถัดไปมันก็จะกลายเป็นหัวข้อถัดไป ข้อถัดไปคือลัทธิฟาสซิสต์และแนวคิดยึดมั่นในตัวผู้นำ ผมได้ทำปุ่มก่อนหน้าก็คือจะนำกลับไปสู่หน้าเดิมครับ แล้วก็ปุ่มถัดไปมันก็จะพาไปสู่อีกหน้าครับ หน้านี้กลายเป็นการขยายอำนาจของจักรวรรดิญี่ปุ่นครับ ต่อไปก็เป็นการขยายดินแดนของเยอรมันครับ ต่อไปก็เป็นความล้มเหลวขององค์การสันนิบาตชาตินะครับ เมื่อเราเรียนรู้เนื้อหาเสร็จแล้วเราก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนครับ เมื่อทำแบบทดสอบหลังเรียนเสร็จแล้วก็ส่ง แล้วเราก็สามารถกดเรื่องต่อไปได้ครับ โดยแบบทดสอบหลังเรียนจะต่างกับแบบทดสอบก่อนเรียนก็คือจะมีการบอกคะแนนครับ บอกว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ เมื่อกดปุ่มเรื่องถัดไปก็จะนำไปสู่อีกเรื่องครับ ก็คือเหตุการณ์สำคัญในสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ เมื่อเรากดปุ่มแบบทดสอบก่อนเรียนก็เหมือนอันเมื่อกี้ครับ ก็จะพาไปสู่แบบทดสอบก่อนเรียน เนื้อหาก็จะเป็นปุ่มเป็นสารบัญเหมือนเดิมครับ เมื่อกดเข้าไปก็จะพาไปสู่เนื้อหา หน้านี้เป็นเรื่องแบบใครเป็นใครในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ถัดไปเป็นเหตุการณ์สำคัญในทวีปยุโรปครับ ต่อไปเป็นเหตุการณ์สำคัญในทวีปเอเชียครับ <coughs> ต่อไปเป็นการตอบโต้ของฝ่ายสัมพันธมิตรครับ ก็จะมีดีเดย์ สหภาพโซเวียตบุกพิชิตกรุงเบอร์ลินครับ แล้วก็ Victory in Europe หรือว่า VE Day และก็สหรัฐตอบโต้ญี่ปุ่นครับ แล้วก็มี Manhattan Project ครับ ก็คือ สหรัฐจะ เป็นโครงการลับของสหรัฐในการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ เมื่อเราอ่านเนื้อหาเสร็จก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนครับ เมื่อเราทำแบบทดสอบหลังเรียนเสร็จเราก็กดส่งครับ และมันก็จะบอกข้อที่ผิด และก็บอกคะแนนครับ ขอบคุณครับ